รัฐสภาจิ๋ว รายการรัฐสภาจิ๋ว ตอนที่ 6 ระบบรัฐสภาไทย
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับคุณผู้ชม เอ๊ะ พี่เพนไทยหายไปไหนอีกแล้วครับเนี่ย
สวัสดีครับน้องพล สวัสดีครับน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้าน
พี่เป็นไทยไปไหนมาครับ น้องพลนึกว่าพี่เป็นไทยจะปล่อยให้น้องพลชายเดี่ยวซะแล้ว
พี่เป็นไทยจะทิ้งน้องพลไปไหนได้ล่ะครับก็ในเมื่อเราเป็นพิธีกรคู่หูกันสักขนาดนี้พอดีว่าเมื่อช่วงต้นรายการพี่เป็นไทยไปขอพี่ๆเจ้าหน้าที่รัฐสภาถ่ายทำและนำภาพบรรยากาศต่างๆในมุมสวยๆของรัฐสภามาฝากคุณผู้ชมและน้องๆทางบ้านกันครับ
พี่เป็นไทยช่วยอธิบายได้ไหมครับว่ารัฐสภาคืออะไร
ได้สิครับน้องพลไม่ใช่แค่อธิบายนะครับพี่เป็นไทยยังมีภาพประกอบสวยๆมาให้ดูเพิ่มความสนุกด้วยครับ เพราะถ้าเพื่อนน้องพลและน้องๆทางบ้านแล้วพี่เป็นไทยก็ต้องทำให้เต็มที่อยู่แล้วล่ะครับ ระบบรัฐสภาของไทยนับตั้งแต่พุทธศักราช 2475 เป็นต้นมาประเทศไทยนั้นได้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศครับโดยอยู่ภายใต้รูปแบบการปกครองระบบรัฐสภาโดยมีหลักสำคัญว่าอำนาจอธิปไตยนั้นมาจากปวงชนชาวไทยและพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุข รัฐธรรมนูญทุกฉบับจะบัญญัติไว้ตรงกันว่าให้รัฐสภามีอำนาจหน้าที่ในการตรากฎหมายควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินและการให้ความเห็นชอบในภารกิจสำคัญของประเทศครับ รัฐธรรมนูญของไทยเกือบทุกฉบับบัญญัติให้รัฐสภาประกอบไปด้วย2รัฐสภาก็คือวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร โดยประเทศไทยได้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2476 และดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
แล้วส่งวุฒิสภาล่ะครับ
วุฒิสภาของไทยนั้นมีขึ้นเป็นครั้งแรกในพุทธศักราช 2490 โดยบัญญัติไว้ว่ารัฐสภาประกอบด้วยวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งณวันนี้สภาผู้แทนราษฎรของไทยนั้นประกอบด้วยสมาชิกจำนวน 480 คน เป็นสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งแบบสัดส่วนจำนวน 80 คน และสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน 400 คน สำหรับสมาชิกวุฒิสภาจะประกอบไปด้วยสมาชิกซึ่งมาจากการสรรหาและการเลือกตั้งจำนวน 150 คน เป็นสมาชิกที่มาจากการสรรหาจำนวน 74 คน และสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้ง 76 คนนะครับ
นอกจากวันนี้จะได้มาชมบรรยากาศสวยๆของรัฐสภาแล้ว ยังได้ของมาเติม อิ่มกับอาหารสมอง ต้องขอขอบคุณพี่เป็นไทยมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับน้องพล พี่ยินดีเล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้ให้น้องพลและน้องๆทางบ้านฟัง ก็พี่บอกแล้วไงครับว่าถ้าเพื่อน้องพลและน้องๆทางบ้านแล้วล่ะก็ พี่เป็นไทยต้องทำให้เต็มที่เลยล่ะครับ น้องๆทางบ้านติดตามชมสาระน่ารู้แบบนี้ได้อีกในรายการรัฐสภาจิ๋วนะครับ วันนี้พี่เป็นไทยและน้องพลต้องไปแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ